Will forever be that bitch.
Forever be that bitch.
Yeah, I'm a savage. Yeah. Classy, bougie, ratchet. Yeah. Sassy, moody, nasty. Yeah. Hacking, stupid, what's happening? Bitch, what's happening? Bitch, I'm a savage.
สวัสดีค่ะวันนี้เรากำลังจะไปเที่ยวพัทยากัน
สวัสดีค่ะ
จะแต่งหน้าอยู่แล้วก็เลยอัดคลิปนิดนึง เราก็จะพูดถึงเรื่องว่าทำไมมาทำ YouTube กันตั้งแต่ตอนไหน ก็จะแต่งไปคุยไปเลยเนาะ ตัวแรกที่ใช้ นี่ แล้วคือทุกคนเห็นก็คือเป็นการลงคอนซีลเลอร์ที่เรียกว่าลงทั้งหน้า วันนี้ก็จะแต่งเป็นลุคปาริเซีย สาวปาริเซียปากแดง
ปารีเซียง
แล้วก็ตาเปื่อยๆ <laughs> ฉันรู้ว่าออกมาเป็นลุคกุนเชียง
ดูกุนเชียง
เหมือนแบบตอนเรียนชอบดูรีวิว ชอบแบบดู YouTube จริงๆดูแบบเยอะมากอะดูกันแล้วก็แบบเหมือนชอบดูแล้วก็แบบจะซื้อตามอะไรเงี้ย คือเป็นมนุษย์แบบบ้าต้องซื้อมาลองสักพักก็แบบเหมือนฟ้าไปชวนออม แต่ตอนนั้นออมก็เหมือนวุ่นๆมันก็ยังแบบ
เออก็ยังไม่มีเวลาทำ
ก็ยังแบบยังแบบไม่ได้อยากทำแต่จริงๆมันไม่ตอนแรกไม่ได้ตั้งใจให้มันเป็นเครื่องสำอางต่างๆ อยากเป็นแบบเพจเที่ยวอะ
เออเพจรีวิวที่เที่ยวคือคาเฟ่แล้วเหมือนแบบเรามีเครื่องสำอางอะไรอยู่แล้วอะก็เลยแบบทำแบบผสมผสม
ให้มันเป็นเหมือนแบบไลฟ์สไตล์ก็เลยมีเพจเกิดขึ้น แล้วพอมีเพจก็ทำแบบ YouTube ด้วย แต่คือ YouTube อะด้วยความที่แบบเหมือนมันค่อนข้างใช้เวลาอะไรอย่างเงี้ย เราก็เลยแบบลงคลิปน้อย
ใช่
มันมีคลิปที่เราถ่ายด้วยกันเยอะมาก เยอะแบบทั้งไปเที่ยวทั้ง
ใช่
vlog
บางทีว่าคือถ่ายไปเยอะกว่าที่ลงอะ
ใช่ถ่ายเยอะมาก
คือแบบตัดไม่สำเร็จ จากตอนเรียนมหาลัยคือกูมีภาพจำตอนนั้นได้แค่แบบ คือกูจำตอนปีหนึ่งอะไม่ค่อยได้คือจำได้แค่ตอนนั้นเหมือนเรียนปรับพื้นฐานก็คือกูอะเดินหาที่นั่งอยู่แล้วมึงก็เรียกอ๋อมานั่งนี่เร็ว
เพราะว่ากูนั่งอยู่กับผู้ชายทั้งหมดเลย
อ่ะกูก็ไปนั่งแค่นั้นเลย แล้วก็ไปเรื่อย
ใช่ แล้วงงใช่ไหมว่าทำไมนี่ไปนั่งกับผู้ชายคนเดียว
ๆเออจุดเริ่มต้นคืออะไร
มาสาย ด้วยความที่แบบเหมือนอารมณ์ปีหนึ่งอะ
อืมอยากอยู่กับเพื่อน
เด็กเจอเพื่อนอะไรอยากอยู่กับเพื่อนก็แบบฟีลประมาณว่า ก็เดี๋ยวอยู่หอคนนู้นหอคนนี้คือฟ้าก็เหมือนกันแหละแบบ อ๋อ อ่ะกลับมาหลังจากสัญญาการขโมยดังไปหนึ่งแมตช์แล้วก็แบบเหมือนย้ายไปอยู่ห้องเพื่อนบ้างอะไรอย่างเงี้ย
เออห้องเพื่อนคนอื่น
พอมาอยู่ด้วยกันอะกลายเป็นชอบอะไรเหมือนกันหลายๆอย่างเฉยเลย
นี่เป็นคนแบบเรียนไม่เก่งไม่รู้จะเรียนอะไรอ่ะคือแบบยังไม่มีเป้าหมายในชีวิตว่าจะเรียนอะไรแล้วพอไปเจอพอดีแบบเป็นเขาเรียกว่าอะไรวะเป็นเพื่อนของพี่เรียนนิเทศเป็นซึ่งเป็นสาขาอยู่ในสถาปัตย์อะไรคือนิเทศอ่ะมันจะมีแบบแบ่งเป็นนิเทศศิลป์ถ่ายภาพแล้วก็ภาพยนตร์ ก็เลยแบบลองคุยคุยดูว่ามันอะไรยังไงเพราะก็รู้สึกตกใจว่ามันมีวิชานี้อยู่ด้วยเหรอวะอะไรเงี้ยแล้วก็เลยได้เริ่มแบบลองใช้กล้องถ่ายรูปนู่นนี่อะไรเงี้ยก็รู้สึกว่าถ่ายรูปมันก็สนุกดีก็เลยแบบ ก็ลองดูลองไปสอบดู แล้วซึ่งก็ไม่รู้อีกว่าเข้าเรียนถ่ายรูปมันเจออะไรบ้าง
จะเอาไปทำอะไร
มันเจออะไรบ้างหรือแบบมันเอาไปเป็นอาชีพยังไงอะไรเงี้ยแต่แบบเหมือน feel แบบคนเรียนไม่เก่งอ่ะก็เลยแบบพอได้ก็เอาไปก่อน
ส่วนของฟ้าเอาจริงๆคือแม่งไม่รู้จะเรียนอะไรเหมือนกันแหละ
<laughs>
ยังเหมือนแบบไม่รู้ว่าตัวเองชอบอะไรที่ไปเรียนทั้ง summer ทั้งที่เป็นแอร์โฮสเตสเพราะว่าอยากได้ภาษาอังกฤษจนแบบอ่ะก็มีแฟนเป็นช่างภาพแล้วก็เหมือนได้ลองถ่ายรูปแล้วก็รู้สึกว่าเฮ้ยอยากเรียนอะไรเงี้ยแล้วเหมือนเขาก็พูดว่ามันมีเรียนโดยตรงนะก็ด้วยความที่แบบ ชอบถ่ายรูปอยากมีรูปตัวเองที่ สวยๆตอนติดยังงงๆเลยว่าติดได้ไงวะ ทุกคนอาจจะงงว่าแบบเรียนถ่ายรูปอะเรียนอะไรวะ4 ปี
เออเรียนอะไรบ้างคือเหมือนปีหนึ่งอ่ะเขาจะแบบ
ปูพื้นฐาน
ให้เรียนพื้นฐานของทุกสาขาทั้งแบบถ่ายรูปก็แบบเรียนถ่ายรูปนิดนึงเรียนวาดรูปนิดนึงเรียนแบบฟิล์มนิดนึงอะไรเงี้ย
ก็ปี2เราก็ได้เรียนแบบเริ่มถ่ายรูปและก็จะเป็นถ่ายรูปแบบคนบ้าง
เออพื้น
แต่ก็ยัง
ก็ยังพื้นฐาน
พื้นฐานมาปี3มันก็เริ่มแบบได้เรียนแฟชั่นได้เลือกเรียนสิ่งที่ชอบอะไรอย่างเงี้ยวิชาเลือกก็จะมีที่ระหว่าง landscape กับ Fine Art เราชอบทำงานเป็นกลุ่มนะเรารู้สึกว่าแบบ มีเพื่อนช่วยคิดอะ
เออไม่ต้องคิดคนเดียว
แล้วก็เริ่มแบบสนุกมาเรื่อยๆเรื่อยๆ
มาแล้วมาไม่สนุกตอนไหน
ตาล็อกตาล็อกเลย
<laughs> ว่าวิชาไหนนะ
เราเริ่มไม่สนุกแล้วเรารู้สึกว่าอยากให้มันผ่านๆไปแต่เราเต็มที่กับมันนะคือวิชา สารคดีรู้สึกว่าเราไม่สนุกเลยเพราะว่าแบบเหมือนได้คะแนนมาไม่ค่อยดีก็คือเรารู้สึกว่าเราเต็มที่แล้วเราก็อยากให้มันได้มากกว่านี้อะไรอย่างเงี้ย
แต่เนี่ยจะเครียดเรื่องการแบบเวลาคุยคุยกับคนอื่นเพราะว่าจริงๆอ่ะเป็นมนุษย์แบบ introvert คือแต่ก่อนแบบเงียบกว่านี้เยอะมากคือแบบไม่ถ้าไม่สนิทกูจะไม่ค่อยคุยอ่ะ
ใช่
แล้วแบบ ต้องคุยกับอาจารย์บ่อยไงแล้วคือแบบนี่ก็จะแบบมีความแบบคุยอะไรวะ พูดอะไรดีวะแล้วสิ่งที่พูดไปแบบอาจารย์จะแบบโอเคไหมอะไรเงี้ยแบบคิดเยอะอะ
เออ
จนแบบไม่พูดคือมันก็เลยลำบากเพราะว่าต้องคุย
แล้วก็พอปี4เราก็เริ่มแบบสนุกสนานปานิโกะกันไปเหมือนประมาณนึงเหมือนกันเพราะมันก็ไม่ค่อยมีอะไรเรียนแหละ
เออ
เพราะว่ามันก็มีตัวเดียวแต่ก็
ก็ทำทีสิทธ์
เครียดสุด
อืม
สุดปังอะไรอย่างเงี้ย
เรื่องตังค์ก็เครียดวันนี้ไม่ค่อยมีตังค์
เออแล้วนี่ก็แอบเครียดแต่คือเหมือนแบบเพราะว่าแบบไม่ค่อยอยากขอที่บ้าน
อืม
แต่สุดท้ายมันก็ ต้องขอก็ประมาณนี้แหละแล้วก็ใช่เพราะว่าเพื่อนตะโกนไปแล้วว่า10
ก็คือต้องออกแหละ
นาทีสุดท้าย ลุคของฟ้าก็คือเป็นแบบอ่ะสาวปากแดงตาเปื่อยประมาณนี้
คือกูอยู่ข้างนึงแล้วกูดูหน้าซีดนะแต่จริงๆมันไม่ซีดนะ เป็นปากกลอสกอส แบบไม่ได้แต่งหน้าแบบรุนแรงมาก
อุ๊ยด่ากูเหรอ
ไม่ มึงแรงตรงปากไง
ไปก่อนนะคะทุกคน
บายบายเดี๋ยวรูปมาฝาก